จากดาบสู่แสงสว่าง เส้นทางหลังตอริกสู่ Andalusia อันรุ่งเรือง เมื่อศึกกัวดาเรสจบลง ดาบของตอริกก็เงียบงัน แต่เสียงของยุคใหม่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น ปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ตอริกอิบนุซิยาด วีรบุรุษแห่งแอฟริกาเหนือ นำทัพข้ามช่องแคบ ก้าวสู่ดินแดนใหม่ แต่ประตูที่เขาเปิด ไม่ใช่เพียงประตูแห่งสงคราม หากคือเส้นทางสู่อารยธรรม ที่โลก ไม่มีวันลืม อาณาจักรวิซิกอตล่มสลาย และเสียงของตอริกค่อยๆจางหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ บางคนว่าเขาถูกเรียกตัวกลับ บางคนว่าถูกลืม แต่เส้นทางที่เขาทิ้งไว้ นำไปสู่เส้นทางที่ยิ่งใหญ่กว่าดาบ คือแสงแห่งปัญญา ปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบหก อับดุลเลาะห์มาน ดัดดอคิว เจ้าชายผู้ไร้แผ่นดิน หลบหนีจากเมืองดามัสกัส ฝ่าทะเลทรายมาสู่คาบสมุทรไอบีเรีย เขาไม่ได้เพียงหนี แต่กลับฟื้นฟูราชวงศ์อมัยยะ และสร้างนครใหม่ที่มีชื่อว่า คอร์โดบา ที่นี่ แสงไฟนับพันดวง สว่างบนถนนหิน ห้องสมุด บรรจุตำรากว่าครึ่งแสน แพทย์ นักปราชญ์ นักดาราศาสตร์ ต่างหลอมรวมสติปัญญา จนโลกต้องหันมาฟัง ในขณะที่ยุโรปจมอยู่กับยุคมืด Andalusia กลับลุกสว่าง ด้วยแสงแห่งวิทยาการ ที่นี่ มุสลิม คริสต์ และยิว อยู่ร่วมกันภายใต้คำว่า คอนบิเวนเซีย ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยการเคารพ และเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อิบนูรุต นักปราชญ์แห่งเหตุผล อันซาราวี บิดาแห่งสัญญกรรม มิโมนิเดส ปราชญ์ยิวผู้ทรงอิทธิพล ล้วนถือกำเนิดขึ้นบนแผ่นดินเดียวกัน Andalusia ไม่ใช่แค่เรื่องของสงคราม ไม่ใช่เพียงบทเพลงแห่งชัยชนะ แต่คือบทเรียนแห่งการสร้าง ด้วยปัญญา ศิลปะ และความหวัง และทั้งหมดนี้ เริ่มต้นจากก้าวเดียวของผู้ชายคนหนึ่ง ตอริก อิบนูซิยาด ผู้ไม่ทิ้งทางกลับ เพราะเขาเชื่อมั่น ในสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า ยิ่งกว่าสิ่งที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง